สวัสดีค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ได้เวลา SET Roundup กับศุภวรรณ โต๋ค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ส่งท้ายปลายสัปดาห์วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าดัชนีเคลื่อนไหวสลับกันบวกลบละค่ะ ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียเองนะคะ ภูมิภาคก็ปรับตัวลดลง ฮ่องกงปรับลง ตลาดหุ้นจีนก็ปรับลดลงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภาพรวมการลงทุนตลอดทั้งวันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้เราเห็นหุ้นไทยยังคงเดินหน้าปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่นะคะ ครึ่งวันครึ่งทางหุ้นไทยลดลงไป สี่ จุดค่ะ และปิดการซื้อขายวันนี้นะคะ หุ้นไทยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดสามหก จุดค่ะ ย่อตัวลงมา หกจุดเจ็ดสี่ จุด มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาท ส่วนฝั่งของ เอ็ม เอ ไอ นะคะ วันนี้ปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกันค่ะ วันนี้เราเห็นดัชนี เอ็ม เอ ไอ นะคะ ไปปิดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้าจุดสองสี่ จุดค่ะ ลดลงมา ห้าจุดหนึ่งแปด จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย สองพันยี่สิบจุดเก้าสี่ ล้านบาท ไปดูกันหน่อยค่ะ สำหรับ ห้า หลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงที่สุดประจำวันนี้นะคะ วันนี้แน่นอนเราเห็นแรงเทขายออกมาในหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะ ขณะเดียวกันก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ ในหุ้นกลุ่มแบงก์ค่ะ เมื่อวานนี้เราเห็นนะคะ K-Bank เอส ซี บี ย่อตัวลงมาจากประเด็นเรื่องของ Stark นะคะ ซึ่งทำให้วันนี้เองนะคะ เรียกว่าราคาสวนทางกับเมื่อวานค่ะ มีแรงแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ หุ้นในกลุ่มแบงก์ K-Bank นะคะ รวมไปถึง เอส ซี บี ประเด็นเรื่องของการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งด้วย อย่าง K-Bank วันนี้ค่ะ บวกขึ้นมา สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ราคาปิดไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ เค ที บี กรุงไทยค่ะ บวกขึ้นมา เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ หรือว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาปิดไป สิบแปดบาทยี่สิบ สตางค์ เอส ซี บี นะคะ บวกขึ้นมา สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาปิดไป หนึ่งร้อยสาม บาทนะคะ ขณะที่ อี เอ พลังงานบริสุทธิ์ค่ะ ย่อตัวลงมา หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ ราคาปิดไป เจ็ดสิบเอ็ด บาท ปิดท้ายการหุ้นในกลุ่มแบงก์เหมือนกันค่ะ สำหรับ บี บี แอล แบงก์กรุงเทพนะคะ บวกขึ้นมา หนึ่ง บาทค่ะ ราคาปิดไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ พาไปจับสัญญานะคะ หุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรม รวมไปถึงหุ้น อี วี ค่ะ ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ หลังล่าสุดเองค่ะ ฉางอันค่ะ ออกมาระบุว่าจะมีการทุ่มงบถึงหมื่นล้าน ผลิต อี วี ในไทยให้ได้ปีละแสนคันค่ะ ไปดูกันหน่อยนะคะ สำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมคะ เพราะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ เราเห็นโบรกเกอร์ค่ะ อย่างบล.กรุงศรีพัฒนสินนะคะ ระบุในบทวิเคราะห์วันนี้ค่ะ บอกว่าบริษัทผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนนะคะ ก็คือฉางอัน เตรียมจะมาขอ บี โอ ไอ นะคะ ลงทุนผลิตค่ะ จะมีทั้งฉางอันรวมไปถึง จี เอ ซี นะคะ วงเงินรวมกันเนี่ยราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านค่ะ แล้วก็จะมีอีก สาม บริษัทจีนที่เข้ามาลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถบรรทุกไฟฟ้า แน่นอนว่าส่งผลให้การผลิตในไทยนั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ มุมมองโบรกเกอร์บอกว่าเป็นบวกต่อหุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมค่ะ ดาวเด่นยกให้เป็นอมตะคอร์ปอเรชั่นรวมไปถึง ดับเบิลยู เอช เอ Corporation นะคะ รวมไปถึง อี วี Ecosystem ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ซี ค่ะ Global Power Synergy และก็พลังงานบริสุทธิ์หรือ อี เอ ด้วยนะคะ วันนี้เราเห็นราคาหุ้นอย่างอมตะเองค่ะ ราคาปิดไป ยี่สิบสามบาทหกสิบสตางค์ บวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์นะคะ ขณะที่ จี พี เอส ซี ค่ะ ราคาปิดไป หกสิบสี่ บาท บวกขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ไปดูกันต่อนะคะสำหรับ Stock Update ค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ หรือว่า เอส ซี บี นะคะ ประกาศกำไรสุทธิไตรมาสที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ โดยขณะที่กำไรจากการดำเนินงานก่อนหักสำรอง มีจำนวน สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้าน เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็เป็นผลจากการขยายตัวที่แข็งแกร่งของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ ส่วนฝั่งของ K-Bank กสิกรไทยค่ะ ไตรมาสที่หนึ่งนะคะ มีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน ลดลงมาจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน สี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ กำไรจากการดำเนินงานก่อนหักผลขาดทุนด้านเครดิต คาดว่าจะเกิดขึ้นและภาษีเงินได้ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน เพิ่มขึ้นมา สิบห้าจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และก็เล็งตั้งสำรองลูกหนี้รายใหญ่เพิ่มค่ะ ปิดท้ายกันนะคะสำหรับ บีกริมค่ะ บีกริมฟาร์มา ลุกอุตสาหกรรม ยาเวชภัณฑ์นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครบวงจรค่ะ เปิดตัวบริษัทเซนไบโอค่ะ ชูจุดแข็งผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ตอบรับเทรนด์สุขภาพที่โตแบบก้าวกระโดดด้วย ชวนจับสัญญาณหุ้นไทยกันต่อนะคะว่าสัปดาห์หน้าเปิดมาทิศทางหุ้นไทยจะไปทางไหน จะมีหุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจโดยเฉพาะการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราคุยกันค่ะ กับฝั่งของบล.กรุงศรีพัฒนสินค่ะ อยู่กับคุณนิกนะคะ คุณธกิจชาติเชิดศักดิ์ค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการบล.กรุงศรีพัฒนสินค่ะ สวัสดีคุณนิกค่ะ ค่ะ อยากให้ช่วยฉายภาพหน่อยนะคะ หุ้นไทยเปิดมาหลังสงกรานต์ไม่ค่อยสดใสเท่าที่ควรเลยค่ะ สัปดาห์หน้าเปิดมาทิศทางหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะ โอกาสพลิกกลับมาเป็นบวกนี่มีมากน้อยขนาดไหนฮะคุณนิกรบกวนช่วยเปิดไมค์ก่อนนะฮะ สัญญาณไม่ค่อยชัดตอนนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ในส่วนของตัว index บ้านเรานะครับสัปดาห์หน้าเราประเมินเป็นลักษณะคือ sideway นะครับแนวต้านเนี่ยเราประเมินที่ หนึ่งห้าเจ็ดสอง นะครับส่วนโซนแนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งห้าสี่สาม แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งแปด นะครับเอ่อเราประเมินว่าภาพของตัวตลาดหุ้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ถ้ามาดูปัจจัยภายนอกเนี่ยนะครับไม่ได้มีอีเวนต์อะไรสำคัญนะครับอย่างประเด็นเรื่องเฟดเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่
ค่ะ
คณะกรรมการเฟดนะครับอยู่ในช่วง silent period นะครับทำให้ในส่วนของการแสดงความเห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีนะครับแล้วก็ถ้ามาดูเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยนะครับจะมีอย่างในส่วนของตัวเลข จี ดี พี ในฝั่งของสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
key highlight น่าจะเป็นในเรื่องในประเทศมากกว่านะครับเรื่องแรกก็คงเป็นในส่วนของผมคิดว่าตลาดน่าจะรอในส่วนของประเด็นเรื่องการพิจารณาเรื่องการปรับลดค่าไฟนะครับในส่วนของทางรัฐบาลนะครับแล้วก็เรื่องที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของในส่วนของการรายงานงบนะครับในส่วนของฝั่ง
ค่ะ
real sector หลังจากที่เราเห็นในส่วนของหุ้นนะครับในกลุ่มธนาคารในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยกำไรกลุ่มธนาคารออกมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าสาม
อืม
หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือได้ว่าเซอร์ไพรส์ที่ตลาดคาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมค่ะ
ในส่วนของงบธนาคารที่ออกมาดีเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด lead to มาในส่วนของฝั่ง real sector ที่จะประกาศงบออกมาในสัปดาห์หน้านะครับจริงๆสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีประมาณสามบริษัทนะครับที่จะประกาศงบตั้งแต่ตัว เอส ซี จี พี นะครับ บี เอชนะครับแล้วก็ตัวปูนใหญ่นะครับผมคิดว่าถ้ามองไปไกลกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
งบแบงค์ที่ออกมาดีเนี่ยนะครับผมคิดว่ากลุ่ม domestic กลุ่มที่อิงภายในประเทศเนี่ยนะครับน่าจะรายงานกำไรออกมาดูดีนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยนะครับผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยโฟกัสหลักจะอยู่ในส่วนของการรายงานงบมากกว่าครับ
ค่ะแปลว่าเราคงจะต้องรอลุ้นกันนะคะสำหรับงบไตรมาสที่หนึ่งที่ประกาศออกมาอย่างกลุ่มแบงก์เองประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะดูแล้วเนี่ยกำไรก็น่าจะมีการเติบโตมากขึ้นยังพอเล่นได้ไหมคะตัวไหนโดดเด่นน่าสนใจคะคุณนิกคะ
ครับเราเลือกไปที่ตัว บี บี แอล นะครับในส่วนของงบที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูดีนะครับผมคิดว่าด้วยภาพของรายได้
ค่ะ อืม
เอ็น พี แอล นะครับที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัวคุณภาพสินทรัพย์นะครับที่เราประเมินว่าตัว บี บี แอล เนี่ยนะครับน่าจะค่อนข้างมองไปในระยะถัดไปเนี่ยจะดูเด่นกว่าในส่วนของเพื่อนๆนะครับก็ด้วยภาพของตัวราคาหุ้นที่เริ่มขยับขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เรามองว่าถ้าจะเก็งเก็งกำไรเนี่ยเราเลือกไปที่
ค่ะ
บี บี แอล ครับ
อืมแล้วถ้าเป็น domestic play ตัวอื่นที่บอกว่ารอลุ้นงบไตรมาสหนึ่งที่ประกาศออกมาช่วยเฟ้นให้หน่อยค่ะมีหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนโดดเด่นเป็นพิเศษคะ
ครับจริงๆในส่วนของกลุ่ม domestic play ที่เราคิดว่า earning จะออกมาดีเนี่ยนะครับจริงๆจะมีอย่างในส่วนของกลุ่มเครื่องดื่มนะครับเรามองไปที่อย่างตัวอิชินะครับกลุ่มแฟชั่นอย่างตัวซาบีน่านะครับตรงนี้เนี่ยเรามองว่ากำไร
ค่ะ อืม
quarter หนึ่งเนี่ยน่าจะออกมาเด่นนะครับในส่วนของตัวหุ้นถ้ามองไปเนี่ยนะครับกลับมาในส่วนของในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่า domestic play อย่างกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับผมมองว่าในช่วงนี้เนี่ยการบริโภคนะครับที่เรามองว่าในส่วนของเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวจากภาคการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าไฟที่มีโอกาสที่จะขยับลงนะครับการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ในส่วนของห้างอย่างตัว ซี อาร์ ซี ก็น่าสนใจครับ
อืมค้าปลีกยังคงน่าสนใจอยู่โรงแรมราคาน่าสนใจขนาดไหนฮะ
ครับในส่วนของกลุ่มโรงแรมเนี่ยนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องกลับมาโฟกัสในส่วนของกลุ่มโรงแรมในประเทศนะครับอย่างตัวเอราวัณกับเซ็นเทลนะครับผมคิดว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้ามองเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับระหว่างโรงแรมที่อิงกับในส่วนของรายได้จากต่างประเทศกับในประเทศเนี่ยนะครับกลุ่มโรงแรมในส่วนของที่อิงในประเทศน่าจะดูเด่นกว่าในส่วนของตัวทิศทางกำไรในปีนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ตรวจสอบเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ กูรูของเรานะคะ จากบล.กรุงศรีพัฒนสินนะคะ เอาละค่ะ Domestic Play ตอนนี้น่าสนใจต้องไปทำการบ้านกันต่อนะคะ คุณผู้ชมเราจะลากันไปด้วย Stock Pick ค่ะ หุ้นเด่นแนะนำจากโบรกเกอร์ ศุภวรรณ โตวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุน สวัสดีค่ะ